ยังไม่พอนะคะ ดอกนี้เป็นยังไงล่ะคะ จุกจุกคูณ2อู้หูทุกคนปังมาก ปังไม่ไหวก๊อกก๊อกก๊อกก่อนชมคลิปนี้นะคะ ฟังหมวยนิดนึงนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ต่อไปก็รับชมความสนุกสนานจากช่องอมวยช่วยเบ็ดได้เลยจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องอมวยช่วยเบ็ดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่เกม Lucky Neko สุดปังพลังเหมียวอีกเช่นเคยเลยนะคะ เอาละค่ะ เอาละค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ยังไม่เข้าใจกติกาเกมตรงไหน ก็สามารถหยุดดูหน้านี้ก่อนได้เลยนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าเข้าใจง่ายมากแม่ เอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ น้องหมวยจะขอเพื่อนๆนะคะ bet ไปเลยจุกๆ 400 max bet แล้วก็ turbo spin ไปโลดค่ะ ยังไงจ้าวันนี้จะปังหรือเปล่านะคูณ 6 ไปเลยสิคะ oh my god จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ยังไงยังไง โอ้โห ทุกคนปังมาก ปังไม่ไหว ดอกแรกสวยมาก 7,440 super mega win ไปเลยสิคะ โอ้โห โอ้โห ยาวไปค่ะทุกคนยาวไปแบบน่ารักอีกกรุบกริบ มาค่ะ มาค่ะ ตามมารัวๆค่ะทุกคน คูณ 2 จ้า แบบน่ารักค่ะ ยาวไปสิคะ ยาวไปสิคะ combo รัวๆ อู้หู big win อีกแล้วจ้า 1,760 ปังไม่ไหว spin ต่อสิคะ จะรออะไรมาเลยค่ะ ต้องจัดให้หนักนะคะทุกคนขอเน้นๆ ขอจุกๆ ไปเลยจ้าวันนี้มาค่ะมาค่ะ turbo spin ยาวไปจวดๆค่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห combo มารัวๆจ้าพี่จ๋ายังค่ะยังไม่พอนะคะ ดอกนี้เป็นยังไงล่ะคะ จุกๆคูณ2อู้หูทุกคนปังมาก ปังไม่ไหว แตกไปเลยสิคะ super mega win 6,400 ยั่วๆจ้า oh my god ทุกคนจุกๆไปเลยค่ะทุกคนวันนี้ พอใจอีหมวยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องหมวยก็ต้องพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอมวยช่วยเบ็ดไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะคะ ทุกคนว่าคลิปหน้าน้องหมวยจะพาเพื่อนๆแตกแบบปังปุริเย่แบบนี้อีกหรือเปล่า ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยน้องหมวยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน